สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นหลันแสนกลนะครับ พ่อจะเป็นแสนกลแดงหล่อเขาหรือลั่นนะครับ สายแม่จะเป็น เยสุวรรณมหานครกุหลาบขาวครับ ตัวนี้หงอนชี้สวยมากครับ ไก่อายุเจ็ดเดือนนะครับ ใครชอบรอยใหญ่ๆโตๆก็ ตัวนี้ครับ พวกนี้มีเหลี่ยมมีแข้งครับแข้งหน้าจัดครับ เป็นไก่ที่ใหญ่จริงแต่ว่าแข้งหน้าจัดครับพวกนี้เป็นเหลี่ยมเข้าปีกมีหนีปีกหนีคอ เปิดราคาเบาๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่รอยใหญ่หลุดไซส์นะครับ ชอบก็ทักมานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ